ตัดเล็บ บ่ปล่อยให้เล็บมือยาว เดือนหนึ่งโกนผมครั้งหนึ่ง หนวด <laughs> โกนผมปงหนวดหนวดนี่ต้องโกนอยู่เลย ปล่อยให้ผ้าเนี่ยยามนี่ผ้าเหม็นนี่เหม็น กุมวัดเลยบ่ได้ เห็นว่าบ่มีวัตตะปฏิบัติ วัด14ธุดงค์13วัด14นั่นมีตัวพากันศึกษานี่ใน หนังสือ ปุพพสิกขาเนี่ยเพิ่นสิบอกไว้เรื่องวัด14ธุดงค์13ต้มน้ำร้อนซักผ้า ซักจีวรซักผ้าต้อง ต้มน้ำร้อนพระต้มได้ดอกดังไฟ มันเป็นเตาเก่า <coughs> ถ้าที่ว่าท่านเคยเป็นที่เผาไฟจังพระยังไปก่อไฟว่าได้ เห็นไหมเห็นไหม อย่างจะกินบ่ ข้างในเรื่องของเราคือว่า มาท่วงเอากันว่าท่านเบิด <laughs> ท่านได้เตรียม ท่านได้เตรียมใส่ถุงใส่ไทย ผ้ามัน ไม่ได้ซัก มันจะมีกินมีเนี่ย หุ่นยามมื้อเช้า เฮ็ดข้อวัด ศาลาอย่างแล้วรีบไป ก่อไฟ ต้มน้ำสำหรับซักย้อม ก่อไฟขึ้นแล้วหม้อ น้ำใส่หม้อสำหรับต้ม แกนขนุนแกน ใบอะนะ ใบเล็บคุดใบเงินใบทอง ต้มใส่กันมันจังค่อยดับกลิ่นซักผ้า เตรียมต้มไว้แล้ว เสร็จแล้วก็ออกบิณฑบาต บิณฑบาตกลับมาก็ไปจูไฟใส่หม้อ เบิ่งไฟใส่ หม้อมันเดือดหรือยังหรือไฟมันดับไป สุกไฟเตรียมไว้แล้ว มาจัดสรรสรรเสร็จ ทำข้อวัดกวด เช็ดสุเสร็จถูสลาเนี่ยเรื่องข้อวัดเนี่ยต้องเอาใจใส่ สันยังหันแล้วมัน เสยไผเสยมัน หาลบสูบยาอยู่หลังอาหารนี่ไว้ <coughs> ยัง เฝ้าซอยกันเก็บกวดเช็ดถูให้พร้อมกัน มันยังเสร็จเร็ว ต่างองค์ต่างเหตุต่างองค์ต่างไปมัน มาเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอาผ้าไป ซัก แต่ก่อนมันบ่มีแฟบมันบ่มีแฟบบ่มีแนวซัก เพิ่นก็เอาไป คั่นน้ำร้อน ซักน้ำร้อนซุปน้ำร้อน ต้ม ใบ เมือดใบเมือดส้ม ใบหม้อหนึ่งเอาน้ำใบเมือดซัก คั่น สองครั้งสามครั้งแล้วก็จังค่อยเอาน้ำแก่นขนุนมาคั่น มาซัก จังไปพึ่งไปตากนั่นวิธีเพิ่นซัก จีวรสบงรักษาบริขาร สมัยก่อนมันบ่มีดอกน้ำยงน้ำยาซักผ้าซักแพร่ น้ำยาซักแห้งซัก เปียกมันนี่บ่มีดอก เพิ่นต้องใส่แบบนั้น ใส่น้ำร้อนเป็นใหญ่ ถ้าว่าท่านเหม็นผ้า เอามาห่มเทียเดียวท่านน่ะ เพราะร่างกายนี่มันเป็นของเน่าของเหม็น <laughs> ตัวเหม็นมันอยู่กับตัวคนนี่มันบ่ได้อยู่กับแนวอื่น เพิ่นจึงให้พิจารณา ธาตุปฏิกูล ยะธาปัจจยังปวัตตมานัง ธาตุมัตตเมเวตังยะติทางจีวรัง พิจารณาธาตุปฏิกูล ร่างกายเนี่ยมันเป็นของปฏิกูล ให้เมื่อเอาผ้าดิบๆดีๆมาห่อมาห่ม มาเซ็ตแค่ครั้งเดียว สองครั้งแล้วมันก็เหม็นไปโลดผ่าน หรือที่อยู่ที่อาศัยคือกันกุฏิวิหารก็ต้อง รักษาต้องเช็ดต้องถูต้องทำสะอาด บ่แม่นว่าไป นั่งไปนอนอยู่ซื่อๆเสนาสนะวัด มันมีในการรักษา ที่อยู่ที่อาศัย เพราะว่าร่างกายมันเป็นของเน่า ไปนั่งไปนอนครั้งสองครั้งมันก็เหม็นแล้วกุฏิมัน นี่เพิ่นพิจารณาปัจจัยสี่ ภาวนา รักษาศีลในปัจจัยสี่ภาวนาในปัจจัยสี่ คือเครื่องใส่ ของใส่นี่แหละที่อยู่ที่อาศัย อาหารการบริโภคมื้อนี่ ไม่ออกใส่บาตรให้หลายๆมื้อเนี่ย ว่ามันของดีบ่น มันก็ดีนั่นแหละ ในเบื้องต้น สะอาดสะอ้าน หอม ลองเอาไว้จักมือหนึ่งขามมือไปด้วยมันหอม มันสิหายไปใส่มันสิเปลี่ยนเป็นหยังนี่ ว่าของเหม็นมันก็เกิดจากของที่ว่าหอมแหละ ของสกปรกก็เกิดจากของที่ว่าสะอาดสะอาดนะ นี่พระในพิจารณาธาตุปฏิกูล อาหาเล่ปฏิกูลสัญญา ทำสัญญาในความแปรปรวนของอาหาร เพื่ออย่างเพื่อว่าให้ ความโลภมันมีกำลังว่าให้ความ อยากมันมีกำลังขึ้นทับถมจิตใจ มันรู้ความเป็นจริงของสภาวธรรม มันก็สิ รู้ความพอดี เพราะว่าของเรานี่มันเป็นเพียงของอาศัยไป ชั่วคู่ชั่วขณะเท่านั้น นี่ยารักษาโรคหรือเภสัชก็เหมือนกัน น้ำส้มน้ำหวานน้ำอ้อยน้ำตาลโกโก้กาแฟ เพิ่นเรียกว่าเภสัช เภสัชหานมีเนยใสเนยข้น น้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ในหลักที่เพิ่นบอกไว้ เภสัชหา ในปัจจัยสี่ ออกจากนั้นทุกวันนี้มันก็มีแปรไปหลายอย่างมีน้ำเป๊ปซี่โคลามี โกโก้กาแฟไปสิ ของเรานี่ก็เป็นธาตุปฏิกูลทั้งนั้น อย่างว่าเพิ่นให้ภาวนาให้พิจารณามันจังบ่ จิตใจมันยังบ่กำเริบมันยังบ่ ลุกลี้ลุกล่น บ่หลงอยู่กับปัจจัยเครื่องอาศัย มันจึงเป็นธรรม จึงเรียกว่าเป็นธรรมเป็นความสงบเป็นความ สบายจิตสบายใจด้วยความ รู้ความเข้าใจในธรรมะนี่ <coughs> รู้จัก เนี่ยอยู่หลายๆองค์เนี่ยบ่คืออยู่หน่อยองค์เนี่ยพระ ถ้าบ่รู้จักการรักษาบ่รู้จักการปฏิบัติ วุ่นวายกันแล้ว เรื่องซักผ้าซักอันเนี้ย ต้องเบิ่งมันหนาฝนนี่ผ้ามันเหงื่อหลายมันซุ่มมันชื้น ต้องเบิ่งว่ามัน นี่2 วัน 3 วันก็ซักได้แล้วบ่หาแต่ฮอด7 วัน ถ้าฤดูหนาวเนี่ยมันจังค่อย7 วัน เพราะฉะนั้นรู้จักวิธีซักฟอกว่ามันไปเอา ซักแตะน้ำเย็นใส่แฟบซื่อๆเดี๋ยว ใส่วันเดียวมันก็เหม็นเลยล่ะ มันต้องใส่น้ำร้อนเอาใส่น้ำร้อนต้มน้ำร้อนเพิ่นจึงมีโล่งน้ำร้อน จึงมีโล่งไฟ จึงมีวัตตะปฏิบัติในเรื่องโล่งไฟ การใส่ รู้จักใส่รู้จักเก็บง่ำ ของมันนี่เป็นเรื่องฝึกนิสัย ฝึกจริตนิสัยฝึกจิตฝึกใจให้รู้จัก การพัฒนา ตัวเองทั้งนั้นล่ะเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญา เพราะฉะนั้นเพิ่นยังบอก เรื่องบอกเล่าบอกกฎบอกเกณฑ์ไว้ <coughs> ให้ปฏิบัติให้มันถูกต้องให้มันเป็น <coughs> รับพรมัน